สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้าค่ะ ดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศีธนู เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ การงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อสู้อย่างหนักมากค่ะ เรื่องที่สอง การเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายในสามเดือน เรื่องของการเงินจะสมหวังมากขึ้น เรื่องที่สาม การเดินทาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สี่ โชคลาภ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ห้าค่ะ การเรียนเพิ่มทักษะต่างๆ การเรียนวิชาชีพ การเรียนพิเศษ การเรียนเพื่อเลื่อนชั้น การเรียนเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลา สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ เรื่องที่หกค่ะ ความรัก ความรักของหวานใจ ดวงใจ สุดที่รัก สิ่งล้ำค่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเรื่องที่ต้องรับมือค่ะ ทำความเข้าใจต่อกันค่ะ เรื่องที่เจ็ดค่ะ การขายที่ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ ทั้งหมดก็ เจ็ด เรื่องผ่านไปค่ะ เก้า ล้างไพ่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม และท่านผู้ฟัง <laughs> เก้ากำลังล้างไพ่นะคะ ล้างไพ่ค่ะ ล้างไพ่ แล้วก็ทยอย ตอนนี้ก้าวเริ่มทยอยวางไพ่อยู่ค่ะ ทยอยวางไพ่ละ ก็คือกำลังทยอยวางไพ่กำลังทยอยวางไพ่อยู่นะคะ สักครู่นะคะ ทยอยวางไพ่อยู่ เรามาดูกันต่อค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องที่แปดค่ะ การขายบ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สี่ เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ เรื่องที่เก้าค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องที่สิบ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม ถ้าไม่ประมาทวู่วาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังรับมือได้ค่ะ ยังหลีกเลี่ยงได้ค่ะ ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่ยังรับมือได้ ยังหลีกเลี่ยงได้ค่ะ เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย เรื่องที่ สิบเอ็ด ค่ะ การมีบ้านใหม่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ ห้า เดือนถึง สิบสอง เดือนค่ะ เรื่องที่ สิบสอง ค่ะ การออกรถใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ เรื่องที่ สิบสาม ค่ะ เรื่องของที่อยู่อาศัย หรือเลขที่บ้านที่กำลังอยู่ หรือเลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่บ้านใหม่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังอยู่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน สาม เดือน เรื่องของที่อยู่อาศัยจะมีทางออกที่ดีค่ะ ต่อไปเรื่องที่ สิบสี่ ค่ะ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความร้อนทั้งที่ร่างกาย และก็ที่จิตใจด้วยค่ะ ก็คือลดทั้งสองที่เลยค่ะ ก็เข้าใจง่ายๆว่าให้ลดความร้อนลง ทั้งสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจค่ะ ลดลงทั้งหมดค่ะ แล้วทุกอย่างจะสมหวังขึ้นค่ะ ราบรื่นขึ้นค่ะ ทั้งหมดก็ สิบสี่ เรื่องผ่านไปค่ะ เก้า ล้างไพ่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง สิบสี่ เรื่องค่ะ สิบสี่ เรื่อง ตอนนี้เก้ากำลังล้างไพ่ค่ะ กำลังล้างไพ่อยู่ แล้วก็เริ่มทยอย เก้าเริ่มทยอยทยอยวางไพ่อยู่นะคะ ทยอยวางไพ่แล้วค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ทยอยวางไพ่อยู่ ทยอยวางไพ่อยู่นะคะ สักครู่นะคะ ทยอยวางไพ่อยู่ เรามาดูกันต่อค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่ สิบห้า ค่ะ สิบห้า การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าสถานที่ต่างๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุดรูรั่วค่ะ อุดรูรั่วนะคะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ เรื่องที่ สิบหก ค่ะ การค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด ค้าขายตามข้างถนน ค้าขายตามห้างสรรพสินค้า ค้าขายตามตลาดสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน สาม เดือน เรื่องของการค้าขายจะสมหวังมากขึ้นค่ะ เรื่องที่ สิบเจ็ด ค่ะ การใช้หนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ สิบแปด ค่ะ การเลิกกับมือที่สามของหวานใจเรา ขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ เรื่องที่ สิบเก้า ค่ะ การติดทหาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบ ค่ะ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม มีเจ้ากรรมนายเวรตามค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังรับมือได้ค่ะ ยังไหวอยู่ค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ การชนะคดีความ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ ในระหว่างนี้ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ไม่เพิ่มปัญหาขึ้นมาค่ะ ทั้งหมดก็ ยี่สิบเอ็ด เรื่องผ่านไปค่ะ ยี่สิบเอ็ด เรื่องผ่านไปค่ะ เก้ากำลัง ล้างไพ่อยู่นะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง เก้ากำลังล้างไพ่อยู่ค่ะ กำลังล้างไพ่อยู่ เรามาดูกันต่อค่ะ ก็คือก้าววางไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันต่อค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่ ยี่สิบสอง ค่ะ การออกจากเรือนจำ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สี่ เดือน หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือนค่ะ ทำความดีต่อไปค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสาม ค่ะ การมีลูก เรื่องที่ ยี่สิบสาม การมีลูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ความสมหวัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ต่อสู้ให้หนัก ต่อสู้ให้มากค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เก้าขอ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยก้าวกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ก้าวขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคน สมหวังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ